Lovely Scene Entertainment ภูมิใจเสนอ
ธรรมะพระธรรมสยามเมืองยิ้ม นำพาความสุขมาใส่ใจ ธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่เลือกที่รักมักที่ชังในการให้ผลใครทำใครได้ใครไม่ทำก็ไม่ได้ยุติธรรมที่สุดแล้ว เหลือแสนถึงฟ้าแสนปลื้มมิลืมมวลมนุษยชาติธรรมะคือพระธรรมแห่งพุทธศาสนาให้ทุกผู้ทุกคนประจักษ์แจ้งรู้ตื่นรู้เบิกบานในที่สุด อะไรเล่าเป็นศัตรูของสติสติมีความสำคัญอย่างยิ่งของมวลมนุษยชาติคนเรานั้นถ้าเสียสติแล้วก็ไม่ผิดอะไรกับคนตายทั้งเป็นน่าสงสารและเวทนายิ่งนักจึงต้องฝึกสติกัน ดังนั้นพระพุทธศาสนาจึงพร่ำสอน สองพันห้าร้อย กว่าปีให้ระมัดระวังสติของตนเองอย่าให้เสียหายได้นักแล พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ในหลักศีลว่าห้ามดื่มเหล้าหรือสุราเมรัยเพราะเหล้าหรือสุราเมรัยนี้เป็นศัตรูของสติ ทรงเน้นให้เห็นความสำคัญของสติว่าเป็นสิ่งที่ควรหวงแหนและรักษาไว้เป็นอย่างยิ่งจึงต้องละเว้นเด็ดขาดหันมาสร้างสติฝึกสติเกิดสติช่วยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าและปัญหาที่จะตามมาได้อย่างต่อเนื่องเพราะครองสติได้เพราะความเสื่อมของสตินั้นมาจากน้ำเมาเป็นเหตุต้นเหตุเกิดจากการลุ่มหลงมัวเมาและโง่เขลาเบาปัญญา จงครองสติของตนให้พ้นจากมิจฉาทิฏฐิไว้จะได้เป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิมีวาทะอันเป็นธรรมไม่หลงสติไร้เครื่องรักษา อุปการธรรมคือสัมปชัญญะมีความรู้พร้อมรู้ตัวดีว่าทำอะไรเกิดผลดีผลเสียใดๆทั้งมวลในปัจจุบัน ช่วยไม่ให้เผลอไม่ให้ประมาทในการกระทำยินดียินร้ายใดๆกำจัดเผากิเลสได้เป็นอย่างดีที่สุด ลักษณะเด่นเห็นได้ชัดเลยว่าสัมปชัญญะนี้สามารถรู้ตัวว่าการที่ตนกำลังทำนั้นเป็นประโยชน์หรือไม่ รู้ตัวว่าการที่ตนกำลังทำนั้นเหมาะกับตนหรือไม่และไม่หลงสติรู้ตัวว่าการที่ตนกำลังทำนั้นว่าสุขหรือทุกข์ รู้ตัวว่าการที่ตนกำลังทำนั้นเป็นความงมงายหรือไม่ดังนั้นอดีตการและอนาคตการย่อมขึ้นอยู่ที่สติระลึกถึงได้ ส่วนสัมปชัญญะความรู้ตัวว่าทำอะไรณปัจจุบันกาล และนี่ก็คือสติสัมปชัญญะย่อมคู่กันของคนฉลาดเอง อาปุรติทีโรปุญญัสสะ คนฉลาดทำความดีทีละน้อยก็เต็มเปี่ยมด้วยความดี แล้วพบกันใหม่ ศีลเสมอกันฉันและเธอ